คริสติยอง เบนเตเก้ย้ายจากลิเวอร์มาอยู่กับคริสตัล พาเลซตั้งแต่ปี 2016 ก่อนโชว์ฟอร์มกระหน่ำตาข่ายได้อย่างต่อเนื่อง และในซีซั่นล่าสุดซัดไป 10 ประตูจาก 30 นัดในทุกรายการกระทั่งล่าสุดกองหน้าวัย 30 ปีชาวเบลเยียมได้ตัดสินใจต่อสัญญาฉบับใหม่กับคริสตัล พาเลซออกไปอีก 2 ปีเพื่ออยู่ช่วยทีมไปจนถึงช่วงซัมเมอร์ของปี 2023 เป็นอย่างน้อย ผมรู้สึกมีความสุขและภูมิใจเป็นอย่างมากที่ได้ฝากอนาคตของตัวเองไว้กับคริสตัล พาเลซมา 5 ปีแล้วและยังมีอะไรอีกมากรออยู่ข้างหน้า เรามีกลุ่มนักเตะและสตาฟโค้ชที่ยอดเยี่ยม รวมถึงตอนนี้ผมกำลังเฝ้ารอคอยฤดูกาลใหม่ เพื่อที่จะได้ลงเล่นต่อหน้าแฟนๆอีกครั้ง เบนเตเก้กล่าวขณะที่สตีฟ ปาริสประธานสโมสรได้กล่าวชื่นชมเบนเตเก้เกี่ยวกับผลงานในช่วงก่อนหน้านี้ พร้อมยอมรับว่ารู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เห็นดาวยิงวัย 30 ปีรายนี้ได้อยู่ภายใต้ยูนิฟอร์มแดงน้ำเงินต่อไปอีกอย่างน้อย 2 ฤดูกาลนับจากนี้